ที่จังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอัยการทหารตำรวจข้าราชการพ่อค้าประชาชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน72รูปเป็นการร่วมพลังทำความดีในมิติพระพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์รวมถึงพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าทั้ง 22 อำเภอยังได้พร้อมใจการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอและตามวัดวาอารามต่างๆอย่างพร้อมเพรียงกัน พร้อมกันนี้ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติ 60 ปีอำเภอเมืองศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานประกอบพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งนำเหล่าข้าราชการและผู้เข้าร่วมพิธีกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนในการเป็นข้าราชการที่ดีและร่วมเป็นพลังของแผ่นดินในการพัฒนาประเทศชาติ จากนั้นได้ร่วมใจร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีมหาราชาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ